สวัสดีค่ะ วันนี้จะขออนุญาตคุยถึงเอกสารตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งท่านที่ซื้อขายเช่าบ้านในเท็กซัสโดยใช้ Real Estate Agent หรือว่า นายหน้าอสังหาเนี่ย จะได้รับทุกท่านก็คือ Information about brokerage service นะคะ หรือว่าเรียกสั้นๆว่า ไอ เอ บี เอส ค่ะ
อันนี้เป็นหน้าตาของตัวฟอร์มนี้นะคะ ตัว Information about brokerage service มีจำนวนหนึ่งหน้าค่ะ คือตัว ไอ เอ บี เอส เนี่ยนะคะ จะเป็นตัวที่อธิบายว่า ใครทำอะไรในรายการของการซื้อขายอสังหา คือตัวเอกสารตัวนี้เนี่ยจะควบคุมเขาเรียกว่าออกโดย TREC TREC ก็คือสภาวิชาชีพ อสังหาของเท็กซัส มีไว้เพื่อคุ้มครองลูกค้านะคะ คือหลักๆก็คือ make sure ว่า license holder หรือว่านายหน้าเนี่ยที่ที่มีใบใบประกาศเนี่ยไม่ทำอะไรให้ลูกค้าเดือดร้อน คือถ้าเกิดทำอะไรให้ลูกค้าเดือดร้อนก็สามารถไปร้องเรียน TREC ได้นะคะ คือหลักๆของของตัว ไอ เอ บี เอส เนี่ยจะบอกว่าเอ่อ license holder เนี่ยมีหน้าที่อะไรบ้าง แล้วก็ในรายการเนี่ย เอ่อ agent เนี่ยจะมีจะอยู่ในบทบาทใดบ้าง ตัวแทนให้ owner seller หรือ landlord ก็คือฝั่งขาย หรือเป็นตัวแทนฝั่งซื้อหรือผู้เช่านะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นคนกลางหรือว่า intermediary นะคะ ก็อีกบทบาทหนึ่งซึ่งเรียกว่า sub agent sub agent แปลว่าให้ความช่วยเหลือแต่ไม่ได้เป็นตัวแทนนะคะ อย่างเช่นคุณอาจจะถามข้อมูลเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ เบื้องต้นเนี่ยสามารถตอบให้ได้ แต่ว่า ถ้าเกิดข้อมูลนั้นอาจจะไม่เป็นประโยชน์สำหรับผู้ขาย ในแง่การต่อรองไม่ว่าทางใดทางหนึ่ง เอเจนต์ท่านนั้นก็จะไม่สามารถพูดได้ ก็อย่างที่บอกเวลาที่ไปดูบ้าน หรือว่าเจอเอเจนต์ท่านใดท่านหนึ่งเป็นครั้งแรกเนี่ย ตามกฎเนี่ยเราจะต้องแสดงตัวนี้ให้ลูกค้า ดูเสมอก็เป็นไปได้อ่านก็ดีค่ะ แต่ว่าเข้าใจว่าบางครั้งอาจจะไม่มีเวลาอ่านทีเดียว ก็ไว้อ่านทีหลังก็ได้นะคะ และถ้าเกิดสงสัยยังไงก็โทรมาคุยกันได้ตลอด ก็เป็นกฎของเท็กซัสนะคะสำหรับ Real Estate Agent ในรัฐนี้ที่จะต้อง present ตัว ไอ เอ บี เอส เนี่ยให้ลูกค้าในครั้งแรกที่มีการคุยกัน เมื่อบทสนทนาเริ่ม มีนัยสำคัญ ต้องบอกอย่างนี้ดีกว่า ถ้าแค่เจอกันที่ ซุปเปอร์มาร์เก็ตอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าคุยกันสัพเพเหระ แล้วก็ไม่มีนัยสำคัญอะไรว่าจะซื้อจะขายหรือว่าจะเช่าอะไรเงี้ยก็ไม่มีปัญหา คือหลักๆ คือตัวดิฉันในฐานะเอเจนต์เนี่ยจำเป็นจะต้องแจ้งให้ลูกค้าทราบว่าเรามีหน้าที่อะไร อย่างที่บอกเป็นแค่การแจ้งนะคะ คือไม่ได้มีข้อผูกมัดหรือว่าเขาเรียกว่าเอ่อเขาเรียกข้อตกลงอะไรว่า เออจะต้อง มีการจ่ายเงินหรือว่าใช้คนนี้เป็นเอเจนต์หรือเปล่าดังนั้นสบายใจได้ค่ะ ก็ยังไงถ้ามีข้อสงสัยอะไรโทรมาคุยกันได้นะคะ